ตุกที่ตุก
สวีดัสสวัสดีครับโอ้โหวันดีดีๆนะ <laughs> ดีคุยคนสวัสดีครับวันนี้ช่องคุณหมี Channel ครับวันนี้วันเกิดนะครับวันนี้จะมาตามใจแม่หนึ่งวันนะครับวันนี้รู้วันนี้วันเกิดเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โหตายเลย <laughs> ยังไม่รู้เลยวันนี้วันเกิดผม
อ๋อ1 พฤษภา
1 พฤษภาครับวันนี้จะตามใจแม่หนึ่งวันอยากลองมะม่วงดูมะม่วงเต็มต้นเลยเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะตามใจแกแล้วจะ พาแกไปซื้อไอ้เครื่องดองอะไรของแกหน่อยแล้วก็จะมาหมักกันแล้วก็หาอะไรกินนิดหน่อยนะวันนี้ไปเดี๋ยวตามคุณบัวลอยหนึ่งวันวันนี้ให้งองแงเต็มที่เลยวันนี้
งอแงอะไรมันก็ไม่ดีเลยหนูพูดแล้วไม่ดีเลย ไม่รักลูกจะตายจะตายจะใจจะขาด
ไอ้จะขาดอยู่แล้วไม่ไหวแล้ว ใจจะขาดอยู่แล้
ไอ้หนูลูกอะไรอ่ะ
ว ไปขึ้นรถ นี่รถเตี้ยไปหน่อยเดี๋ยวจะให้มันสูงกว่านี้จะไปทำล้อให้สูงกว่านี้
คุย
<laughs> เอาไป ไป ขึ้นไอ้น้อง วันนี้ครับเดี๋ยวเราจะ ไปหาซื้อของซื้ออะไรที่แม่เราต้องการวันนี้เนาะหนึ่งวันไม่ได้ไปทำบุญทำอะไรก็ตามใจแม่สักหนึ่งวันนะครับแม่อยากทำอะไร ไปกันดีกว่า เดี๋ยวตอนนี้เราจะลงไปดูว่ามีไอตัวอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะแม่พวกมะม่วงดองใช่ไหมแม่จะลงไปด้วยเหรอ
ไปไหนต่อ
จะไปซื้อผักว่าลืมไปก็จะเอาผักเม็ดผักอะไรเข้ามาเนาะ เรา ซื้อผักเม็ดผักให้แกหน่อยมีจะดองมะม่วงอะไรไม่รู้มีชูรสมีรสดีด้วย ไปเร็ว ลงได้ปะนะ ทำไมเข้าร้านนะครับซื้อแต่ข้างหน้าเอาอะไรอีกไหมจ๊ะคุณบัวลอยเปียกกันเนี่ยแม่ ขาลบ ป๊อป ฮะ นี่ให้ผัก ตอนนี้เราก็กำลังไปตามหาล่าลูกมะม่วงให้คุณบัวลอยนี่ปลูกมากี่ปีแล้วแม่มะม่วงเนี่ยเป็น10 ปีนี่หนุ่มปลูกกับแม่ใช่ไหมไอ้พวกนี้ที่ปลูกบนเนินเนี่ยหนูปลูกกับแม่
ได้ปลูกเปล่า
โอ้โหโอ้โหโอ้โหเนี่ยแหละตอนใช้ขุดดินน่ะ ตอนใช้ขุดดินเนี่ยไม่คิดหรอกตอนโตแล้วไอ้ปลูกหรือเปล่า นี่ครับส่วนมะม่วงคุณบัวลอยครับเอากี่ลูกก็ได้ใช่ไหมครับตอนนี้เราก็มานี่คุณบัวลอยปลูกไว้ประมาณ10 กว่าปีนะครับมะม่วงอะไรนะมะม่วงแก้วที่สุพรรณได้ปลูกไว้ไหม
มีฟันไม่ได้ปลูก
สุพรรณไม่ปลูกเลยทุเรียน
เฮ้ยเอาลูกดีๆดิเนาะ
โอ้โหลูกแรกก็บอกไม่ดีซะแล้วอ่ะ
เออเนี่ย
นี่โห
ไม่ชังเลยโห
ดูมะม่วงแก้วคุณบัวลอยครับเอาไปรอรับตรงนู้น
โอ้ยใหญ่มากเลย
อ่ะ นี่ present หน่อย present หน่อยดิปลูกเองกับมือค่ะ เดี๋ยวเราใส่มะม่วงไปเรื่อยๆไม่เอากี่ลูก
โอ้ใช่มาที่ลูกดีๆไม่ใช่
แล้วคนมาซื้อจะขายปะเนี่ย
ไม่ค่ายแล้วเลือกแต่ลูกใหญ่
<laughs> เฮ้ยไปด่าเขา
ๆนั่นน่ะโอ้โหเป็นรุ่มร่ามหมด
มะม่วงสวยนะ
สวยดิโอ้โหดองยังพังเลยนะ
ตรงนี้ คุณบัวลอยปลูกไว้ประมาณกี่ต้น
แม่ปลูกไว้ทางนั้นเนี่ยโน่นโน่นโน่นต้นนะ 3 ปีก็ออกลูกในน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้โอ้ไอ้ที่ไอ้ข้าวเหนียวมะม่วงอ่ะโอ้โหเต็มต้นเลยนี่เสร็จกูแน่ <laughs> อันนี้แต่ต้นมะม่วงแม่นี่แจ๋วนะเตี้ยดีนะ ลูกเล็กไม่เอาตัวลูกใหญ่ๆนะครับม่วงลูกอ้วนปิบเลยนะ
เอาลูกใหญ่ๆลูกเล็กไม่เอา
ลูกใหญ่ๆเลยนะนี่สองลูกนี่เกือบโลได้นะถึงไหม
ถึง
ใหญ่อยู่นะนี่ดูใกล้นี่โห มะม่วงผิวเต่งตรึงอ้วนปริบ ใครจะซื้อนะครับสนใจติดต่อคุณบัวลอยพงษ์ภูผาได้ครับ
ไม่ค่ายแล้วก็จะได้เลย
<laughs> ขายแบ่งให้คนอื่นกินบ้างเยอะ
นี่นะไอ้น้ำดอกไม้นี่หนู
อุ้ย
ไม่ทนละ
เอาแค่ต้นนี้ต้นเดียวเหรอแล้วต้นอื่นไม่เอาเหรอไปทำไวน์มะม่วงดีจังเลยเนี่ย
บ่มให้สุก
ผมไม่สุกอีก
นี่แน่แน่แน่
นี่ลูกเบลเลอร์เลยนี่ นี่นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่ครับโอ้ยเต็งตึง ตึงครับ ไหน เนี่ย
นั่นน่ะ
เนี่ย
โอ้เออน่ะ
เนี่ยแหละโอ้โหแม่มะม่วงเป็นเต็มต้นใครจะไปรู้ว่าแม่เอาลูกไหน นี่ตามใจคุณบัวลอย1 วันนะครับเฮ้ยแม่มันมักได้ถุงหนึ่งอ่ะมันมักได้ประมาณ80
อยู่นะ
กว่าลูกเขาบอกอ่ะ ยิงไม่ได้ครึ่งเลยเนี่ย
นี่กินม่วงสุก
กินเอาไว้กินสุกเหรอโห นี่ครับ
แม่ปลูกไว้นะ
นี่ครับดูโหน้ำดอกไม้สวยๆ ต่อไปก็จะเป็นอาหารมดนะครับ
บึ้มมากจ้ะ
ดูดิ มะละกอด้วยนะอ่ะต่อทำงานยังไม่เสร็จ แม่ชี้ดิจ้าลูกไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยช้ำได้เนาะ
มันก็แป่งครับอันนี้แม่เก็บไปส่วนหนึ่งแล้วใช่ไหม
ยัง
ไหนเนี่ย
เนี่ยเออเนี่ยสามลูกป่ะข้างล่างเนี่ยเออ
เนี่ยนะ ผมบอกดูดิมะม่วงมันเป็นร้อยบอก3 ลูกเฮ้ยโอ้โหล่วงไปลูก
ให้แม่กินคนเดียวเหรอเนี่ย
แช่อิ่มไงไอ้ดองไงเราจะไปให้ลูกชายเขากินพอยัง
โอ้
ไป ประมาณเกือบ10 โลกว่าได้ ดู
หน้าตายเทือกกันเลย
โอ้โห
พอแล้ว
ไป แค่นี้ก็เหนื่อยได้
แล้วไม่พอ
เดี๋ยวเราจะไป ล้างมันแล้วก็เขาจะไปดองอะไรเขาไม่รู้จะไปดองกันเขาบอกว่าอดีตสามีครับคุณเนตรดองให้อร่อยมากถูกใจก็เลยถามว่าทำไมไม่โทรไปหาให้ดองให้ล่ะเอาแม่มหรอกเขาว่า <laughs> ไปเร็ว เดี๋ยวโอ้โหแตกหมดแล้ว นี่ทำการล้างมะม่วงกันก่อนนะครับนี่ประมาณกำมังหนึ่งเดี๋ยวล้างก่อนเพราะว่าล้างให้มันสะอาดก่อนนี่ใครทำเนี่ยคุณบัวลอยโอ้แต่มะม่วงเนื้อตึงเป๊ะเลยนะอันนี้เต็มเลยวะลูกอีเหนียว
ลูกอีนี่ของแก
มะม่วงนี่มะม่วงน้ำดอกไม้ของคุณบัวลอยนะครับแต่ลูกนี้ก็น่าจะเก็บมาหลายวันแล้วแหละดูท่าแล้วเนี่ย
ไม่มาสิ
อ้าว
ว้าย
ไม่ใช่ต้นแม่เหรอ
ไม่ใช่แม่ปลูกเหรอ
โอ้ตายแล้วจะคุยซะหน่อย <laughs> ฟิน <laughs> นี่ครับเดี๋ยวเราจะใช้ผงตัวนี้ครับเป็นหัวเชื้อดองมะม่วงถุงละ40 บาท เราใช้ดองมะม่วงกันครับ นี่ครับจากที่เราแช่น้ำมาแล้วผิวมันจะแบบมันจะนืดๆนะครับไม่มียางก็ใช้ได้ประมาณ20 นาทีครึ่งชั่วโมงครับแล้วก็แยกๆไว้แช่ไปก่อนแช่ให้ยางมันออกให้หมดผิวมันก็จะเห็นไหม ผิวมันก็จะดังงี้แต่สมมติว่ามันมียางเยอะมียางมันจะไม่ดังใช่ไหมเนี่ยมียางเนี่ยมันจะลื่นเลยเนี่ยเห็นปะ แต่ถ้างี้ไม่มียางนี่ดูนะเหนียว หมดแล้วแม่เอ้ยอันดูล้างให้มาลบอยู่เฉยทำแล้วดูไม่น่าจะได้รับประทานเอาวางให้เฉยไม่ต้องอยู่นี่ทิ้งไปนี่เลยอ่ะอยู่เฉยจะบอกอย่างเดียวพอโอ้ทำท่าเยอะเหมือนจะทำเก่งอ่ะ <laughs> ดูแล้วถ้าทำไม่น่าจะได้กินหรอกเนี่ยรอก่อนไม่เอามะม่วงนี่ใส่ในนี้ไปเอามะม่วงใส่ในนี้ไป แค่นั้นนะ <laughs> นี่ครับจากที่เราล้างมะม่วงของเราครับเราล้างเกลือก่อนนี่ครับเราก็ใส่เกลือล้างลูกมะม่วงที่เราล้างสะอาดครับนะ ใส่เกลือเข้าไปใส่เกลือไปก่อนใช่ไหมแล้วก็มะม่วงครับมะม่วงเรียงไปเราเรียงมะม่วงเข้าไปครับเดี๋ยวเรียงมะม่วงให้มันสวยๆประหยัดพื้นที่เราไปเยอะๆถ้ารอคุณบัวลอยทำน่าจะเสด็จอีเก้งนะครับเกือบ70-80 ลูกได้ครับองค์เล็ก เนี่ยมันละลายแล้วนะมือตีอยู่เนี่ย แล้วก็หาถุงมาปิดมาคลุม ถุงหนาๆหน่อยนะ จับไว้ จะไม่หลุด ก็เป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยของเรามะม่วงแน่
เปิดมากินไม่หวั่นไหว
<laughs> มากินไม่หวั่นไหวนะครับตามใจแม่1 วันวันนี้ก็ทำภารกิจเสร็จสับดองให้แกเสร็จแล้วเพื่อแกจะไปแจกลูกหลานอะไรของแกถ้าทำเองไปดูไม่น่าจะกินได้ละหยุดโยนตุ๊บตับตุ๊บตับ <laughs> โอเคชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องคุณหมี Channel ด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันบ๊ายบายนะคุณบัวลอยบ๊ายบายนะ
ไม่อยากไปเจอดูอย่างหมา
วันนี้ก็จบภารกิจตามใจแม่1วันพอใจไหมครับ
พอใจจ้าลูก
นี่ <laughs> ไปทำอะไรบ้างวันนี้เมื่อเช้าขันไอตัว
สวัสดีวันเกิด
หมักยัง
ยังเนี่ย
ใจเย็น <laughs> ที่หมักแล้วก็พาไปหมักมะม่วงแล้วก็ใส่มะม่วงให้ในวันนี้ให้พรหน่อยมองกล้องเลยแล้วก็ให้พรผ่านกล้อง
ให้ วันเกิด อะไรวะ <laughs> วันเกิดให้หนูสุขีตุก
<laughs> เพียง
ให้มังมีที่ตุกนะลูกจ้าจะเจ็บจะไข้ให้เป็นเจ้าคนนายคนไวๆให้ตอบ
จ้ะ จ้ะ
ทหารเอ้ย
<laughs>
<laughs> สอบครูได้ไวๆนะลูกนะ
จะสาธุอ่ะพอ
จะเจ็บจะไข้ลูก
ยังไม่จบอีกเหรอ <laughs> จ้ะ
จะเจ็บจะไข้อยู่กับแม่จนเฒ่าจนแก่นะลูกนะ
จ้ะสาธุ
ให้หัวดีๆ
หัวก็ดีไม่ได้แตกนี่บ๊ายบายก่อนที่
หัวมากอก
เดี๋ยวสักพักก็มาอีก มีบทอื่นไหม
สุขีตุก
<laughs>